สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สุผู้สุคนค่ะพี่น้องคะมื้อนี้ ผู้จัดการมาเองค่ะนะคะ พอดีบ่าวนิวติดภารกิจนะคะพี่น้อง ผู้จัดการจะพาพี่น้องมาเมืองทุเรียนแม่น้ำมูลค่ะพี่น้อง เอ๊ะเป็นหยังเขาคือได้เอิ่นทุเรียนแม่น้ำมูลเนาะบัดนี้พี่น้อง อ่าก็เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้นะคะ อยู่ติดแม่น้ำมูลนะคะพี่น้อง นะคะ ก็เลยได้เพิ่นก็เลยตั้งเป็นอ่าซื้อทุเรียนแม่น้ำมูลนะคะ ดกค่ะพี่น้อง นะคะพิกัดมื้อนี้ค่ะพี่น้องอยู่บ้านแสงทองค่ะตำบลบุ่งแมลงค่ะอำเภอสว่างวีระวงศ์ เป็นทุเรียนแม่น้ำมูลของพี่ประเสริฐนะคะ อยู่นี่มีทุกสายพันธุ์เลยค่ะพี่น้อง เอ๊ะสายพันธุ์หยังแน่เนาะ มีบางสายพันธุ์ผู้จัดการบ่เคยได้ยินเลยค่ะพี่น้อง มีทับทิม ชมพูสีค่ะ กระดุมทอง พวงมณีนะคะ นกกระจิบ ชะนีนะคะ หมอนทอง หลงลับแลเพิ่นว่า น้ำดับโอฉี <laughs> ทุเรียนมาเลเซียค่ะพี่น้อง โอ้ เป็นซื้อมีแต่ซื้อแบบมวนๆนะคะพี่น้อง มีแต่ซื้อมวนๆทุเรียนตรงนี้นะคะ พี่น้องก็คือปลูกในพื้นที่สองร้อยสามสิบกว่าไร่นะคะ พี่น้อง สวยงามแห้งค่ะนะคะ เอ่อเป็นทุเรียนดินทรายค่ะพี่น้อง ทุเรียนตรงนี้นะคะ พี่น้องก็คือพี่เพิ่นบ่ได้ใส่สารเคมีเลยนะคะ เป็นอินทรีย์ล้วนๆเลย ปุ๋ยนี่มีหยังแน่ค่ะ พี่น้อง เพิ่นใส่ขี้งัวขี้แพะ ขี้ทุกอย่างยกเว้นขี้คนค่ะพี่น้องเพิ่นว่า <laughs> ใส่ได้ทุกขี้นะคะ บางสวนเพิ่นก็ใส่เป็นผักตบค่ะพี่น้องเอามาอ่าล้อมไว้ตรงเอ่อรอบโคนเพิ่นจังซี่นะคะเป็นปุ๋ยนะคะผักตบนี่ก็เป็นปุ๋ยที่ ดีอย่างหนึ่งของเอ่อทุเรียนค่ะก็มีคนเอาสูตรนี้มาใส่แล้วนะคะ พี่น้อง แต่ว่าสวนนี่ค่ะ เพิ่นใส่ขี้ค่ะ ขี้เมื่อกี้ถามเพิ่นว่าใส่ขี้หยังแน่ค่ะ ใส่ทุกขี้ว่าแต่บ่แม่นขี้คนเพิ่น <laughs> โอ้มุมนี่ก็สวยนะคะ พี่น้อง เอาผู้ใดสวนใดใส่ปุ๋ยหยังแน่ค่ะ พิมพ์ไว้ด้านล่างเอามาแชร์กันแน่เด้อค่ะ เด้อ คนไหนที่ใส่แล้วทุเรียนงามค่ะเอามาแชร์กับผู้จัดการแน่ผู้จัดการจะได้เอามาใส่อยู่สวนเจ้าของค่ะ พี่น้อง นะคะ เดี๋ยวจะพี่น้องเมืองบรรยากาศเนาะค่ะเนาะบรรยากาศก็จะประมาณนี้ค่ะ หญ้าจะตัด อ่าโซนทางนี้ตัดแล้วค่ะพี่น้องนี่ โซนทางนี้ตัดแล้วนะคะ พี่น้องสองร้อยสามสิบกว่าไร่บ่แม่นน้อยๆเด้อค่ะ ไม่ใช่น้อยๆเลยนะคะต้องคนแบบว่าใจฮักอีหลีใจอยากเฮ็ดอีหลีนะคะค่อย ค่อยเฮ็ดประสบความสำเร็จได้ ถึงทุกมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ เจ้าของสวนนะคะเป็นคุณประเสริฐนะคะพี่น้องเป็นคน เอ่อจังหวัดอุบลราชธานีค่ะพี่น้องแต่ว่าสวนอยู่ศรีสะเกษเพิ่นก็มีนะคะ อ่า ผู้จัดการได้ข่าวข่าวๆเนาะค่ะเนาะว่าเพิ่นตะกี้เฮ็ดธุรกิจส่วนตัวอยู่กรุงเทพค่ะ เที่ยวมาเมืองเอ่อ สวนเพิ่นอยู่นี่นะคะกะหาคนเมืองให้จนมื้อนี้นะคะได้กลับมาอยู่สวนเจ้าของตามความฝัน นี่นะคะพี่น้องเดี๋ยวเด้อ พูน่ะ มีหลายสายพันธุ์ค่ะแต่ว่าผู้จัดการขออภัยอีหลีผู้จัดการเมืองบ่ออกว่า พันธุ์ใดเป็นพันธุ์ใดจังซี่นะคะ บ่ฮู้ว่าพันธุ์แบบเมืองบ่ออกว่านี่คือสมมุติว่าหน่วยนี่เป็นพันธุ์หยังจังซี่นะคะ แต่ว่าได้ยินเจ้าของสวนเมื่อกี้ค่ะเพิ่นบอกว่าก้านทองนี่ปลูกยากสุดค่ะ ก้านทองปลูกยากสุดนะคะ เมืองจะพาพี่น้องไปเมืองเนาะ ย่านคิดหัวตุ่มๆลงอยู่นี่ <laughs> อันที่มันชันนะคะพี่น้อง นี่ ต้นเตี้ยนะคะพี่น้องนี่ต้นเตี้ยค่ะถือว่าเพิ่นประสบความสำเร็จแฮงค่ะ ลูกค้าที่เข้ามาเนาะค่ะเนาะ คือเว้าง่ายๆคือสุกบ่ทันว่าซั่นซะค่ะ สุกไม่ทันคนอยากกินค่ะพี่น้อง เขามาก็ออกไปซื่อๆเพิ่นว่ามันหัน <laughs> ถามเพิ่น เมื่อกี้ผู้จัดการกับบ่าวนิวก็ได้ชิมอยู่นะคะหวานแห้งค่ะหอมนะคะ เป็นครั้งแรกปีแรกว่าว่าสันสาขาของผู้จัดการเนาะ ที่ได้กินทุเรียน เอ่อ ทุเรียนดินทรายทุเรียนอุบลบ้านเฮานะคะพี่น้อง แต่กี้คิดว่าอยากกินทุเรียนนี่ตรงมีแต่คิดว่าต้องไป ซื้ออยู่ อ่าจันทบุรีแน่ศรีสะเกษแน่ ภาคใต้แน่ของแท้ต้องเป็นภูเขาไฟเพิ่นว่าจังซี่เนาะค่อยสิแซ่บเพิ่นว่าคิดไปจั่งซั้นนะคะ บัดนี้พอได้มาชิมบักทุเรียนอุบลเฮาเนาะค่ะเนาะพี่น้อง บ่ได้น้อยหน้า จังหวัดไหนนะคะพี่น้อง ของอุบลเฮา กะแซ่บคือกันค่ะนะคะ ของอุบลก็แซ่บเหมือนกันต่อไปบ่บ่จำเป็นแล้วนะคะต้องว่า ต้องเป็นของจังหวัดนั้นจังหวัดนี้ค่ะ <laughs> จังหวัดเฮาก็กินได้แซ่บได้คือกันค่ะพี่น้อง เมืองมันคือแดดแท้มื้อนี้ฮะ แดดอีดีค่ะพี่น้อง แต่ว่าก็บ่ได้เป็นอุปสรรคนะคะในการย่างเลาะ โดยเฉพาะเลาะเมืองของกินนี่มักแห้งค่ะพี่น้อง นี่ค่ะก็จะประมาณนี้นะคะ ที่แรกเลยการบุกเบิกของเพิ่นนะคะพี่น้องเพิ่นก็จะมาเฮ็ด เฮ็ดเป็นคู่ไว้นะคะ เฮ็ดเป็นคู่ไว้จะเป็นคู่ยาวค่ะพี่น้อง ค่ะ นี่ให้เบิ่งบรรยากาศเนาะค่ะเนาะต้นก็บ่ได้ว่าท่านสูงท่านใหญ่แห้งนะคะพี่น้อง นะ เดี๋ยวจะพี่น้องเมืองต้นนี้เด้อค่ะเด้อเดี๋ยวไปมุมทางผุ่นก่อนพี่น้องจะเห็นว่าดกขนาดไหนโซนทางนี้มีแต่หน่วยดกๆค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ บุ้ยต้นนี้แบบดกลากดินค่ะพี่น้อง ดกลากดินเมืองเสียพี่น้องเมืองมุมไกลๆนิดนึง พะนะ โอ้ พี่น้องคะผู้ใดน้ำหนักขึ้นย้อนว่าช่วงทุเรียนนะคะพี่น้อง ขอเสียงหน่อยยกมือขึ้นนะคะ ช่วงทุเรียนนี่เป็นช่วงที่บ่สามารถควบคุมน้ำหนักได้ แล้วก็บ่สามารถปฏิเสธได้นะคะ มีแต่ผัดวันประกันพรุ่งนะคะประมาณว่า น้ำหนักขึ้นเด้นี่น้ำหนักขึ้นเด้นี่สิลดหุ่นเด้นี่มื้ออื่นค่อยลดมื้ออื่นค่อยลด อันนี้เป็นสโลแกน <laughs> มื้ออื่นค่อยลดมื้ออื่นค่อยลดเพิ่นว่านะคะ ก็เลยกลายเป็นว่าลดบ่ได้จักเทื่อ เห็นแล้วมันก็อ่อนซ้อนค่ะพี่น้องตอนนี้ก็คืออยากปลูกนะคะอยากปลูกคือกันแล้ว พี่น้องคะผู้ใดสนใจอยากได้เอ่อเบี้ยเนาะค่ะเนาะ ก็สามารถติดต่อได้ค่ะติดต่อได้ที่สวนเพิ่นเลยนะคะ ที่เพจเอ่อ เดี๋ยวผู้จัดการบ่แน่ใจว่าเป็นเพจอีหยังแต่ว่า เดี๋ยวเด้อค่ะเด้อ เอาจังซี่เนาะค่ะเนาะพี่น้องเดี๋ยวผู้จัดการจะแปะเบอร์ กับเพจเพิ่นไว้ให้เด้อค่ะเด้อผู้ใดสนใจอยากได้ต้นพันธุ์ทุเรียนแข็งแรงแข็งแรงเนาะค่ะเนาะ สามารถติดต่อเจ้าของสวนเพิ่นได้ค่ะนะคะมีเอ่อได้ข่าวว่ามีคนสั่งจองแล้ว สี่พัน กว่าสาอ่า สี่พัน กว่าต้นนะคะตอนนี้ เพิ่นว่าอีกประมาณเดือนกว่าจะได้นะคะ เพิ่นเฮ็ดไว้อยู่ประมาณ ห้าพัน กว่าต้นค่ะพี่น้อง แต่ตอนนี้มีคนสั่งจองแล้ว สี่พัน กว่าค่ะ เพิ่นมีความเชี่ยวชาญด้านทุเรียน หลายพอสมควรค่ะพี่น้องนะคะเพราะฉะนั้นการขอข้อมูลจากคนที่ประสบความสำเร็จ กว่าเฮาก็เป็นเรื่องน่าทำเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าการที่เฮาจะเฮ็ดอีหยังสักอย่างหนึ่งถ้าเฮามีข้อมูลที่ดีถ้าเฮาเรียนรู้ก่อนลงมือจั่งซี้เฮาก็จะได้บ่เสียเวลาเนาะค่ะเนาะ เว้าหลายเกินไปบ่นี่ <laughs> เห็นทุเรียนน้ำลายไหลพี่น้องเมืองจะพาไปเมืองอีกจักสองสามต้นเนาะค่ะเนาะ เห็นแล้วก็ออนซ่อนน้ำเพลิน ออนซ่อนความ เอ่อประสบความสำเร็จของเพิ่นเนาะค่ะ นี่ต้นนี้ก็งามค่ะพี่น้อง อุ้ยเนี่ยไปต้นทั้งผุนแห้งดกแห้งพี่น้อง ไม่ได้โม้นะนี่ไม่ได้โม้นะนี่มึงที่ละค่ะ สุกบ่ทันเพิ่นว่าค่ะพี่น้องสุกบ่ทัน บ่แม่นว่าบ่อยากให้พี่น้องได้กินเด้เพิ่นว่าแต่ว่า มันสุกบ่ทัน <laughs> นี่ค่ะ พูน่ะปุ้ย ปลูกหยังกะสร้างค่ะพี่น้องปลูกหยังกะสร้างระบบน้ำนี่สำคัญแห้งนะคะ เพิ่นกะเอ่อ นี่เพิ่นจะเดินเป็นระบบแบบน้ำพุ่งนะคะพี่น้องแบบนี้ จะเป็นแบบนี้ค่ะ เห็นบ่มี มีน้ำมีหยังสีทุกต้นนะคะพี่น้องก็คือเปิดสปริงเกอร์เออเป็นระบบสปริงเกอร์ค่ะพี่น้อง มองนี่จะเป็นระบบสปริงเกอร์ทั้งสวนเลยนะคะ กำลังกำลังทุนกำลังแรงเฮากับบ่ซ้ำกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ บางคนก็ปลูกไว้แค่ข้างบ้านไว้ถ้ากินถ้าชมค่ะพี่น้องบางคนก็สำเร็จนะคะ ผู้จัดการเห็นมาแล้วคนที่ปลูกไว้ข้างบ้านนะคะแบบว่าเป็นลูกแบบ เป็นร้อยเป็นร้อยลูกสิก็มีนะคะ นี่ค่ะ งามแห้งค่ะพี่น้องอุ้ยผลซ่อนนี่ขนาดเพิ่นตัดไปแล้วนะคะพี่น้อง ตัดไปแล้วนะคะ มีนี่ละค่ะอย่างที่ผู้จัดการว่าค่ะผู้ใดอยากได้สายพันธุ์ เอ่อต้นพันธุ์ดีๆเนาะค่ะเนาะน้ำพี่ประเสริฐนะคะก็ลองติดต่อเพิ่นเบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ผู้จัดการกะเอาบรรยากาศสวนทุเรียนมาฝากพี่น้องค่ะนะคะ ก็เพื่อพี่น้องอยากเข้ามาเที่ยวค่ะกับพิกัดตามที่ผู้จัดการบอกบอกไว้ค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ยอ่อนซ้อนแห้งอยากปีนต้นทุเรียนเพิ่น
โอ้ยว่าง่ายๆนี่ก็คือว่า